สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือใหม่จาก Nanmeebooks นะครับ หนังสือเล่มนี้ก็คือหนังสือ HELLO RUBY ตอนไขความลับเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หนังสือ HELLO RUBY ไขความลับเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเป็นหนังสือที่สอนเด็กๆ ให้รู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ทั้งในด้านของฮาร์ดแวร์ และก็ด้านของซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งเรื่องย่อภายในเล่มนี้นะครับ ก็คือการย่อส่วนเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเด็กหญิงรูบี้นะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยรูบี้ได้เข้าไปเล่นซนในคอมพิวเตอร์ของคุณพ่อนะครับ แล้วพบว่าเคอร์เซอร์บนจอเนี่ยมันได้หายไป สิ่งที่รูบี้ทำเนี่ยก็คือย่อส่วนแล้วเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ โดยเพื่อนที่เข้าไปผจญภัยกับรูบี้ในครั้งนี้ก็คือ เจ้าหนูหนูน้อยตัวสีขาวเนี่ยครับ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยก็คืออุปมามันเป็นเมาส์นั่นเอง เมาส์ที่เราใช้คลิกคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละครับ รูบี้จะค้นหาเคอร์เซอร์เจอหรือไม่เนี่ย ก็ต้องมาติดตามอ่านดูนะครับ โดยนอกจากนี้เนี่ยครึ่งหลังของเล่มเนี่ยก็จะเป็นส่วนของแบบฝึกหัดที่ให้เด็กๆเนี่ยได้ทำร่วมกับผู้ปกครองนะครับ แบบฝึกหัดเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการปูพื้นความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ให้เด็กๆใช้เป็น ให้รู้จักการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่สำคัญพิเศษสุดเลยก็คือเล่มนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมท้ายเล่มเป็นกิจกรรมงานประดิษฐ์นะครับ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยได้สร้างแล็ปท็อปของตัวเองขึ้นมานะครับ นอกจากจะได้เรียนรู้เรื่องของส่วนประกอบด้านในคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยก็ได้ฝึกเรื่องของงานฝีมือและงานศิลปะไปด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ลองติดตามหาซื้อได้ตามช่องทางการขายทั่วๆไปเลยนะครับ